สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาก็มา นึ่งผักกันเนาะค่ะเนาะ ผักที่เก็บมาจากสวนนะคะ นี่ใบบัวบกน้ำแล้วก็ผักกาด สองชนิดกับผักกาดขาวนะคะใกล้สุกแล้ว เดี๋ยวเรามา บีบเบิ่งว่ายัง รออีกก่อน ให้มัน ใบบัวบกสุกแล้ว เดี๋ยวเอาใบบัวบกออกก่อน แซ่บ กินกับ เจียวบองนะคะ อันนี้ออกก่อน เดี๋ยวให้สุกอีกจักหน่อยก่อน เอา โอ้ยได้การละ สุกแล้วเด้อ สุกแล้วเด้อหรือยัง นี่อันนี้คือผักกาดสวนของเฮานะคะนี่ แบ่งให้ยายเอาไปวัดน้ำแบ่งให้ยายโกงเพิ่นเฮ็ดไปวัดน้ำ อันนี้สิเป็นผักกาดซอย นี่ อันนี้ผักกาดดอกนะคะนี่ เดี๋ยวเบิร์ดค่อยเอาอีก อันนี้ผักกาดขาวค่ะ ของพระอาจารย์พลปลูกเพิ่นแบ่งให้เมื่อวานไปวัด กินเบิร์ดดีบ่ กินเบิร์ดแล้วก็เอาใหม่ ค่ะเดี๋ยว มีปลาทูทอด นี่ กับข้าวบ้านเฮาก็บ่ได้ยากนะคะนี่ ค่ะปลาทูทอดกับ หนึ่งผัก ก็สิมีแจ่วบองนำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะบองไว้แล้วเนอะ เดี๋ยวเฮามากินกัน หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวเฮาก็เอาน้ำร้อนใส่จักหน่อย เดี๋ยวมากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ ข้าวเหนียวกินข้าวเย็นนะมันนี่ไม่ได้อุ่นข้าว โอ้เป็นตาแซ่บ ค่ะเดี๋ยวมากินข้าวน้ำกันนะคะนะนี่ แจ่วบ้านเฮา ไปสิหักคอกันแท้ละ <laughs> ค่ะ โอ้ เอาอยู่ผู้เดียวอยู่นี่ หักคอกันจนวะเนาะ ค่ะ กับข้าวบ้านเฮาก็มีแค่นี้นะคะไม่ได้อะไรมากมายนะคะนามา ปลาทูเจียวจ้ำข้าวเหนียวเบะเบะ <laughs> ต่ำเนาะ กินข้าวเหนียวเฮานะ อันนี้ใบโบกนะคะไปซื้อเมื่อวานนี่ ถุงละสิบบาทได้หลายอ่ะ บ้านเฮาน่ะเขาสินิยมหนึ่งเอานะคะเขาสิบอ เขาสิบอลวกนะ แต่ว่าทินภูไทยนี่ พวกพักพวกอย่างนี่เขาสิหนึ่งเอานะคะ ส่วนหน่อยที่สิเห็นลวก แต่ว่าอยู่กับแม่ถาวมาแม่ถาวพาดเป็นหนึ่ง วิตามินมันสิบ่เสียนะคะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนั่นนี่ปลูกธรรมชาติเลยนะคะนี่ งามไหม วานใบแปลงหนึ่ง แต่ว่าคือสิบ่ได้เอาออกปลูกดอกวานแล้วก็เด็ดมากินเลยนะ แซ่บดีค่ะมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ แบ่งให้ยายกองเอาไปลงวัดนำ เราออกมาพอดีเลยแบ่งให้ยาย อันนี้เป็นข้าวเหนียวเมืองอุบลนะคะเพื่อนเอามา มานั่นหนึ่งมาเบิดกันเลยหนึ่ง เม็ดงามงามค่ะเนี่ย แซ่บหลายมาค่ะมากินนำกันเด้อ อาหารบ้านๆค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ